มาแล้วครับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาที่สองหกนะฮะ จากหนองคายนะปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อันนี้จะได้คิว เลขอะไรมาดูกันนะครับผม ห้าสองสี่ห้าครับผมเลขคุ้นๆครับ เคยได้กับหนึ่งสี่สองแล้วแน่นอนครับผม เคยได้กับหนึ่งสี่สองวันที่สี่ธันวานะฮะ มีคันล้อเป็นแผลมาด้วยครับผม เข้าสถานีชุมทางบัวใหญ่มาแล้วครับ จอดตรงไหนเอ่ย อ่าจอดตรงนี้พอดีครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ก่อนขบวนรถ
เดี๋ยวเราจะไปดูขบวนรถ
นี้ รวมถึงสิ่งของ
ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่กันนะฮะ
ของถึงความถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณทั้งนี้ในประเทศ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่รถกำลังจะออกนะฮะ นี่รถเตรียมออกแล้วนะฮะ รอสัญญาณไฟเขียวครับผม อ่าเรียบร้อยครับไฟเหลืองแล้วครับ ไปแล้วครับ รถด่วนพิเศษอีสานมรรคาที่สองหกครับผมบนอปหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะฮะ บนทป หนึ่งสามห้าหกครับผม บนทปหนึ่งสามห้าสองครับ บนทปหนึ่งสามสามห้าครับ อันนี้รถอาหารนะผมบขกปหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า บนทปหนึ่งสี่ศูนย์ห้าครับอันนี้เป็นสำหรับคนพิการนะฮะ บนทปหนึ่งสามสองเจ็ดครับ บนทปหนึ่งสามสามสอง บนทป หนึ่งสามสี่สามครับ บนทปหนึ่งสามเจ็ดเก้าครับแล้วก็รถไฟฟ้า รถปั่นไฟนะบฟกปหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วนะฮะ